จำจากไกล ให้อาวรณ์สะท้อนจิต กลั่นหวนคิดถึงราม ในความหลัง
สวัสดีครับ ผม นายจักรี วรรณูปถัมภ์นะครับ ตอนนี้เป็นรองอัยการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดนะครับ และก็ศึกษาเล่าเรียนในสุรินทร์มาตลอดนะครับ ตั้งแต่ชั้น เข้าป.1 จนถึงมัธยมปลายนะครับ และก็ ศึกษาต่อในชั้นปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ในคณะนิติศาสตร์ และก็ปริญญาโทในคณะนิติศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ รวมทั้ง มีโอกาสได้เล่าเรียนเนติบัณฑิตไทยนะครับ สมัยที่ 56 และก็ได้มาเป็นพนักงานอัยการนะครับ โดยสอบได้เมื่อ ปี 2549 ครับ ผมสอบได้ตอนอายุเยอะแล้ว นะครับ สอบได้ตอน 33 ปี ซึ่งเสียโอกาสไปเยอะนะฮะ ซึ่งถ้าผมได้ มีผู้ที่มีความรู้มาแนะนำ ในทางการเรียน ผมคิดว่าผมคงจะเข้าสู่อาชีพนี้ได้เร็วกว่านี้ ซึ่งอาชีพพนักงานอัยการหรือผู้พิพากษาเนี่ยเขาเริ่มแต่อายุ 25 นะครับ ซึ่งผมมีเพื่อนหลายคนเนี่ย ที่เขาสามารถสอบได้ตั้งแต่อายุ 25 ปีเลยนะครับ การเป็นเข้าสู่ตำแหน่งพนักงานอัยการหรือผู้พิพากษาเนี่ยถ้าเผื่อเข้าไว เข้าเร็ว โอกาสเจริญก้าวหน้าในชีวิตราชการก็จะมีมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือ ขอให้ได้เข้าสู่ตำแหน่งนี้ซึ่งเป็น อาชีพที่ผมชอบและรักมากนะครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่ทางน้องๆและก็พี่ๆทางรามคำแหงนะครับ บอกว่ามาจะขอมาสอบถามและก็ให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิต ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องดีกว่า ชีวิตผมเป็นคนที่ ไม่มีต้นทุนในชีวิตเลยฮะพูดโดยความโดยเรื่องจริง ผมเกิดในครอบครัวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นชาวนานี่แหละครับทำนาสมัยเด็กก็กลับจากโรงเรียนก็ กลางวันก็ต้องวิ่งมาที่บ้านแล้วก็ไปให้น้ำควายตอนเย็นก็เอาควายเข้าคอกอย่างนี้ฮะ นะครับ แล้วก็ไปนากับคุณตาคุณยายนะครับ แต่มีโอกาสได้มาศึกษา คือตอนเด็กสมองจะดีนิดหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนั้นนะแต่ทีนี้เนี่ยพอได้ศึกษาที่โรงเรียนสุรินทร์ในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตอนนั้นอาชีพที่หวังไว้ก็รู้จักเพียงไม่กี่อาชีพก็คือ หมอวิศวะ และก็ตำรวจทหารซึ่งตอนนั้นอยากเป็นที่ทราบว่ามีเพียงแค่นี้ ยังไม่เคยรู้เลยว่าพนักงานอัยการ ผู้พิพากษา ทนายความหรือว่าตำแหน่งในทางกฎหมายมันเป็นยังไงไม่เคยทราบเลย ก็หวังอยากจะเป็นวิศวกรก็เอ็นทาน5อันดับแต่ก่อนให้เอ็น5อันดับไม่มีโอเน็ตเอเน็ตเหมือนทุกวันนี้ไม่มี ผลปรากฏว่ามันก็สอบไม่ได้ครับเพราะไม่เคยอ่านหนังสือหรืออ่านน้อยความรู้เราสู้เขาไม่ได้ ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะต้องไปยังไงต่อ ก็ได้ยินคนก็พูดว่า มีมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นมหาวิทยาลัยเปิดจึงทุกคนสามารถที่จะ ไปเรียนได้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงคืออะไร เพื่อที่จะ คั่นเวลาที่จะไปเอ็นทรานซ์ใหม่ในอีกปีหน้าผมก็เลย ไปสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เพื่อคั่นเวลาก่อนที่ไปสมัครเอ็นทรานซ์ใหม่ในปีหน้า แต่เมื่อผมได้เข้าสู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าที่นี่มันใช่ เพราะอะไรรู้ไหมฮะในความคิดผมตอนนั้นมันไม่ต้องเข้าเรียนทุกคาบ ผมก็ทำงานนะครับหลายที่ที่กรุงเทพผมออกจากบ้านแต่ม.6 ทำงานโรงงานกับเพื่อนที่เคหะบางพลี นะครับ แล้วก็เล่นดนตรีกับเพื่อนหาเงินรายได้นะครับ ซึ่งโดยสภาพข้อจริงแล้วผมไม่เคยเข้าเรียนเลยมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยแต่ว่า ผมจะ ไปที่รามคำแหงบ่อยเพราะว่ามีเพื่อนอยู่บริเวณที่รามหนึ่ง ตอนนั้นอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ ไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็อ่านหนังสือแต่ผมคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าผมจะไม่ทิ้งการเรียนแน่นอนนี่คือหลักการในชีวิตที่ผมคิดเอาไว้คิดตั้งมั่นเอาไว้เลยแล้วผมก็สามารถเรียนจบรามคำแหงได้ในเวลาเท่าไหร่ทราบไหมครับ5 ปีครึ่ง <laughs> เยอะนะ คณะนิติศาสตร์เขาจบกัน3 ปี 4 ปีไม่เกินนี้แต่ผมจบ5 ปีครึ่งก็มองอีกมุมหนึ่งก็ความรู้แน่นแต่ว่าเพราะว่าผมทำงานด้วยผมทำงานทุกอย่างเพื่อที่จะได้เงินมาแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ทางบ้านเป็นภาระอะไรมากมายเท่าไหร่คุณพ่อคุณแม่ผมเป็นครูนะแต่ว่าก็คือเป็นครูบ้านนอกไม่ได้เป็นครูร่ำรวยอะไร แต่ว่าชีวิตผมมันได้เดินมาในทางนั้นแล้วจำเป็นที่ต้องช่วยเหลือตัวเองหลังจากนั้นผมจบ ปริญญาตรี นิติศาสตร์รามคำแหงผมโชคดีช่วงนั้นปี 2540 สมัครงานเอกชนไม่มีใครรับเลยเพราะว่าช่วงนั้นช่วงฟองสบู่แตกเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับ ผมก็เลยไปสมัครทำงานราชการโดยการแนะนำของคุณแม่ เป็นคนดูหนังสือให้และก็ว่าที่นี่มีตำแหน่งงานที่ไหนที่ไหนผมสามารถสอบเข้ารับราชการได้ในปีที่จบนั้นเลยฮะ 2541 ที่สำนักงานปปป.ตอนนั้นป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการนะครับเป็นตำแหน่งเจ้าที่สืบสวนสอบสวนเท่มากตอนนั้นที่กรุงเทพนะครับและต่อมาหน่วยงานนี้ก็เป็นสำนักงานปปช.ในทุกวัน นะครับ ทุกวันนี้เป็นสำนักงานปปช.นะครับผมเข้าไปทำงานที่ปป.ตอนนั้นเข้ารุ่นนั้นมี20คนซึ่งมีท่านอัยการวิจิตรท่านเป็นผู้กลั่นกรองผมและทำงานที่ สำนักงานคดีเยาวชนนี่อยู่ด้วยเป็นรุ่นเดียวกันด้วย และท่านก็สามารถสอบออกเป็นอัยการได้คนแรกของรุ่นเลย นะครับผมเข้าไปอยู่ที่ปป.เพื่อนๆบอกว่าได้เนมากี่ขาแล้ว จบเนมายัง ผมงงนะผมมองตาเพื่อนๆแล้วบอกว่า เนคืออะไรอ่ะต้องเรียนเนด้วยเหรอนี่แหละ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมไม่มีใครแนะนำไม่มีคนแนะแนวทางการศึกษานะครับ ผมก็เลย มาทราบในตอนนั้นว่าการที่เราจะขึ้นสู่ จุด ที่สูง เกือบจะสูงสุดของอาชีพนักกฎหมายการจะเป็นอัยการผู้พิพากษาจะต้องจบการศึกษาในระดับชั้นเนติบัณฑิต ผมเพิ่งรู้ในตอนนั้นนะครับหลังจากที่รับราชการแล้วช้ามากเลย ช้ามากผมก็เลยต้องไปเริ่มเรียนเนตอนที่ทำงานอยู่ที่ปป.นะครับปปช.ตอนนั้นก็ เรียนเรียนเรียนจนจบ ได้เนติบัณฑิต ตอนนั้นคิดถึงบ้านมากก็เลยย้ายมาอยู่ที่สุรินทร์ ย้ายมาอยู่ที่สุรินทร์ในตำแหน่ง นิติกร หัวหน้างานกฎหมายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้ ร่วมทำโครงการที่เป็นประโยชน์กับชาวสุรินทร์หลายโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการนำช้างคืนถิ่นเพื่อพัฒนาสุรินทร์บ้านเกิดเคยได้ยินไหมครับโครงการนี้ ก็ได้ช่วยร่างระเบียบและก็ร่างข้อกำหนดเกี่ยวกับ การให้เงินเดือนแก่ควานช้างนะครับและก็ช่วยให้โครงการนี้ อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ถือว่าผมเป็นมีส่วนร่วมเล็กๆนะครับทำประโยชน์ให้กับบ้านเกิดผมรู้สึกดีใจอีกโครงการหนึ่งที่ภูมิใจมากก็คือโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสุรินทร์เราเรียกว่าสวนใหม่นะฮะตอนนั้นเนี่ย มีโอกาส ร่วมกับทางท่านผู้ว่าคุณพ่อเกษมศักดิ์แสนโพธิ์ตอนนั้นท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านรองเสนีกิตติเกษมซึ่งตอนนี้ท่านเป็นผู้ว่าแล้วนะครับ ไปตรวจน้ำท่วมจากทางสลักใดนะครับแล้วก็มีแนวคิด ปรารภร่วมกันเลยและมีส่วนออกความคิดเห็นว่าที่ตรงนี้ควรจะสร้างเป็นแก้มลิงนะครับ และก็ได้มีการขอพื้นที่ทหารผมเป็นคนดำเนินการขอพื้นที่ทหารจากกองทัพบกสมัยทาง ท่านพลเอกเชษฐาถังจารุเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านมาวัดเขาศาลาบ่อย ก็เลยได้พบปะท่านและก็มีโอกาส บอกกับท่านว่าเราต้องการอบจ.สุรินทร์ต้องการที่ตัวนี้ทำเป็นขุดเป็นแก้มลิงนะครับและก็มีการขยายสวนสาธารณะจนมาถึงทุกวันนี้ประชาชนวิ่ง ออกกำลังกายในตอนเย็นๆเยอะแยะมากมายฮะเวลาผมไปดูก็รู้สึกภูมิใจเล็กๆอย่างน้อยผมก็เป็นส่วนหนึ่ง ในความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ผมก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเกิดนะครับ ทีนี้มาถึงการเรียนของ คณะนิติศาสตร์ใช่ไหมฮะ คณะนิติศาสตร์เนี่ย น้องๆครับมันไม่ได้ หมายความว่าจำเพาะเจาะจงจะต้องมาเป็นอัยการผู้พิพากษา หรือว่าทนายความเท่านั้นยังมีอาชีพอื่นๆที่เป็น ที่รองรับ นิติศาสตร์บัณฑิตเยอะแยะมากมายนะครับโดยความสัตย์จริงแล้วเนี่ยอาชีพแรกที่ผมรู้จักรู้ไหมครับที่ผมอยากเป็นหลังจากที่ เอ็นทานคณะวิศวะไม่ได้คืออาชีพอะไรรู้ไหมฮะปลัดอำเภอครับ ที่ผมไปสมัครคณะนิติศาสตร์เพราะว่าปลัดอำเภอนี่แหละครับ ผมมองค้นหาตัวเองไม่เจอ ว่าผมอยากเป็นอะไร ผมได้ดูละครทีวีช่วงนั้น ปลัดอำเภอเป็นอาชีพที่มาแรงมากเวลาออกพื้นที่ ผู้ใหญ่บ้านต้อนรับ ตีไก่ แกงไก่มาให้ทานและก็มีสาวๆลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านมานั่งข้างๆมานั่งส่งสายตามองมันรู้สึกว่าอาชีพปลัดอำเภอนี่เป็นอาชีพที่เท่มาก ผมก็เลยตั้งใจเรียนคณะนิติศาสตร์เพื่อที่จะมาสอบปลัดอำเภอนี่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้สอบสักครั้งหนึ่ง <laughs> ก็เลยได้เบนเข็มมาทางนี้นะครับแต่ก็ถือว่า ผมมีความสุขมากในทุกวันนี้ครับได้ทำงานให้กับทาง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนงานของพนักงานอัยการมีหลายอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะงานฟ้องคดีเท่านั้นนะครับยังมีงานช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับ การช่วยเหลือทางกฎหมายและก็งาน เกี่ยวกับการดำเนินคดีแพ่งแก้ต่างให้กับหน่วยงานของรัฐต่างๆซึ่งถ้าเผื่อสนใจนะครับ ตำแหน่งพนักงานอัยการเนี่ยผมว่า เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับและก็ เป็นอาชีพที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ รวมทั้งค่าตอบแทน พออยู่ได้ครับอย่างสบายเลยถ้าเผื่อเราไม่ใช้อย่างประหยัดไม่ใช่เราไม่ใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายขอโทษทีเราใช้อย่างประหยัดสามารถอยู่ได้อย่างสบายเลยนะครับ ตำแหน่งพนักงานอัยการเนี่ย ตอนนี้อาจจะ ต้องแข่งขันกันนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเรามีความพยายามผมคิดว่าน้องๆที่เลือกเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยสามารถทำได้ทุกท่านครับทำได้ทุกคนนะครับ โชคดีนะครับรุ่นน้องๆเนี่ยมีทางมหาวิทยาลัยแนะแนวว่าจะ ต้องทำยังไงถ้าเผื่ออยากจะเรียนคณะนู้นคณะนี้สมัยพี่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยต้องแสวงหาด้วยตัวเอง นะครับและก็ระยะเวลาที่แสวงหามันก็ยาวนานอย่างที่เช่นพี่กว่าที่จะมาเข้าสู่วงการนี้ได้33 ปีแล้วครับตอนอายุ33ซึ่งถือว่าเยอะมาก พี่เข้าช้าประมาณ7 ปี 8 ปีนะครับซึ่งระยะเวลาตรงนี้เนี่ย ถ้าเผื่อเราทราบว่าการเข้าสู่ตำแหน่งของอาชีพต่างๆจะต้องเรียนอะไรจะต้องศึกษาที่ไหน เราจะได้เริ่มต้น สตาร์ทตั้งแต่เริ่มเลยและก็ตั้งใจมุ่งมั่นเลย ผมคิดว่า ถ้าทุกท่าน มีแนวทางที่แน่วแน่และก็ตั้งใจสำเร็จทุกท่านครับสำเร็จทุกคนครับรามคำแหงเนี่ยเป็นมหาลัยของมหาวิทยาลัยของลูกชาวบ้านครับ เป็นมหาลัยที่ สมัยพวกพี่รู้ไหมฮะ ค่าเทอมเทอมหนึ่งเนี่ยซื้อเหล้าได้ไม่ถึงขวดเลย ค่าเทอมประมาณ400กว่าบาท400กว่าบาทนะครับตอนนั้นยังไม่ค่อยจะมีเงินลงทะเบียนกันเลยนะครับ เนี่ยฮะตัวนี้ทราบข่าวว่าหน่วยกิตก็ไม่แพงมากกว่านี้เท่าไหร่ เป็นมหาวิทยาลัยที่ เหมือนกับให้โอกาสทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่า จะเป็นใครมาจากไหน เรามาเรียนรามคำแหงเพื่อที่จะ พัฒนาตัวเองให้เข้าสู่ อาชีพหรือเข้าสู่ตำแหน่งที่เราต้องการได้ พี่ว่ารามคำแหงมีทุกอย่างให้เราเรียนอยากเป็นอะไรมาที่รามคำแหงได้ทุกอย่างนะครับสำคัญ อะไรรู้ไหมครับ ไม่ต้องเรียนทุกวิชาเรียนทุกคาบ เราสามารถอ่านหนังสือเองได้อยู่ที่บ้านจะไปทำงานทำนู่นทำนี่ได้อย่างสบายเลย ขอให้หลักการสำคัญก็คืออย่าทิ้งการเรียนและก็มีความมุ่งมั่นที่จะสำเร็จการศึกษาพี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ
เทียนให้แสง รามคำแหงให้ทาง ให้ความรู้และความสว่าง